เข้าสู่คำถามที่สอง ท่านประธานครับ ก็ต้องถามท่านนายกรัฐมนตรีว่า ท่านเป็นรัฐบาลท่านปฏิเสธไม่ได้รัฐบาลประกอบไปด้วยรัฐมนตรีว่าการแต่ละกระทรวงกระทรวงมีหน้าที่ ที่จะสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์ต่อชาติอันสูงสุด ท่านมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพูดปาดเปรื่องชาญฉลาดหาเรื่องรายวัน นะฮะ รัฐมนตรีการต่างประเทศเนี่ยท่านได้ให้นโยบายให้เขาเดินทาง ไปเชื่อมไปรื้อฟื้นความสัมพันธไมตรีกับกลุ่มประเทศตะวันออกกลางหรือไม่ เห็นไหมครับแล้วในกลุ่มแถบเอเชีย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประเทศซาอุดิอาระเบียนี่ ได้เดินทางไปรื้อฟื้นความสัมพันธ์ไปชี้แจงให้เขาเข้าใจไหม เขาถึงได้ออกแถลงการฉบับที่หนึ่งที่สองที่สาม ออกมาอย่างนี้ เขาไม่พอใจเรื่องการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจอย่างอื่นเขาไม่ได้ติดใจ เขายืนยันเขาไม่ได้แทรกแซงไม่ปรารถนาแล้วหวังว่าความสัมพันธ์อันดีงามของเราทั้งสองประเทศจะกลับมาดีและแน่นแฟ้นเหมือนอย่างเดิมแล้วท่านบอกมันจะดีได้ยังไงล่ะครับเพราะฉะนั้นผมถามขั้นในคำถามที่สองว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของท่านน่ะเดินทางไปไหมที่ยึดสนามบินอาหารอร่อย อาหารถูกปากอร่อย รสชาติเด็ดอะไรของท่านเนี่ยนะฮะรวมไปถึงเขมรเขาพระวิหาร ลามไปทั่ว อันนี้นะฮะ แล้วไปซาอุไปหาเขาบ้างหรือเปล่าไปรื้อฟื้นอย่างไร นะครับท่านนายกช่วยตอบคำถามนี้ให้เคลียร์พี่น้องชาวมุสลิมคนไทยทั้งประเทศเขาเฝ้าเฝ้ารอคำตอบท่านอยู่ว่าท่านจะเลือกอุ้มใครเลือกพลตำรวจโทถนอมสมคิดบุญถนอมหรือจะเลือกใครครับขอเชิญท่านนายกครับ
ครับเดี๋ยวประธานเชิญเองฮะเชิญท่านนายกครับ
ท่านประธานที่เคารพกระผมนาย Abhisit เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี เบื้องต้นผมขอกราบเรียนนะครับว่า ผมเชื่อคำพูดของท่านจุฬาราชมนตรี ผมคิดว่าท่านพูดตรงไปตรงมากับผมครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยในการสนทนาเนี่ย เรา ได้มีการพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาหลายเรื่อง ด้วยความห่วงใยสถานการณ์ต่างๆของบ้านเมืองครับเพราะฉะนั้นไม่มีประเด็นที่จะไปตั้งข้อสงสัยนะครับว่าท่านจะมาพูดไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเนี่ยเพราะอะไรนะครับ ประการที่สองครับผมอยากจะกราบเรียนนิดนึงเรื่องอาวุโส ที่จริงกรณีของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นไม่ได้อยู่ในบังคับของกฎกตร แต่ว่าในการประชุมกตชมีการสอบถามถึงลำดับอาวุโสครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยในวันที่มีการพิจารณาเรื่องของผบตรนั้นมีการสรุปว่าผู้ที่มีอาวุโสสูงสุดก็คือพลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสี นะครับเพราะนั้นการดำเนินการก็เป็นไปตามลำดับอาวุโสเช่นเดียวกัน ทีนี้ถามว่า คือท่านก็ย้ำไปเรื่องของความสัมพันธ์นะครับว่าเรามีการดำเนินการอย่างไร ผมย้ำนะครับ ผมเข้าใจความรู้สึกของทาง ซาอุดิอาระเบียเพราะว่าที่เขาเขียนในแถลงการเนี่ยครับ เขามีความกังวลเรื่องนี้ผมไม่ปฏิเสธ แต่ที่เขากังวลเรื่องนี้เนี่ยเขาเขียนชัดว่าเนื่องจากว่าความสัมพันธ์ของสองประเทศที่ได้ร่วมทำงานกันมาเนี่ยครับกำลังกลับเข้าสู่ แนวโน้มในทางที่ดีก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นอุปสรรค เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เราก็จะต้องบริหารจัดการและก็ทำความเข้าใจต่อไปแต่คงไม่ได้หมายความว่าที่ผ่านมาเนี่ยความสัมพันธ์ไม่ดีนะครับหรือความสัมพันธ์เสื่อมลงไม่ใช่อย่างนั้นเลย ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการทำงานเรื่องนี้ก็มีการประสานงานผ่านทางกระทรวงการต่างประเทศด้วย และท่านรัฐมนตรีและก็เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายเนี่ยก็ได้เดินทางไปกระชับความสัมพันธ์กับประเทศในตะวันออกกลางนะครับแล้วก็ ในหลายๆประเทศในภูมิภาคนั้นอย่างชัดเจนนะครับดังจะเห็นได้ว่ามีความมีความก้าวหน้าในเรื่องของความร่วมมือทางด้านการค้าการลงทุนและก็ที่สำคัญที่สุดครับก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นในที่ประชุม โอ ไอ ซี ซึ่งมักจะมีการกล่าวหาย้อนกลับไปในเรื่องสมัยของกรือเซะตากใบ และก็ปัญหาค่าตัดตอนที่เกิดขึ้นในภาคใต้ครับ ก็มีความพยายามในการที่จะไปแสดงออกให้ชัดเจนถึงนโยบายของรัฐบาลชุดปัจจุบันซึ่งก็ทำให้ที่ผ่านมานั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าได้รับความเข้าใจในกลุ่มประเทศ โอ ไอ ซี ดียิ่งขึ้นกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็อยากจะเรียนว่าเรื่องของความสัมพันธ์นั้นทั้งกระทรวงการต่างประเทศตัวท่านรัฐมนตรีเองเนี่ยก็เดินหน้าอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นประเด็นซึ่งขณะนี้มีข้อข้องใจนะครับในส่วนของซาอุดิอาระเบียเราก็จะเดินหน้าในการที่จะสร้างความเข้าใจนะครับแล้วก็รักษาความสัมพันธ์ที่ดีพร้อมๆกันไปเนี่ยก็ต้องยืนยันถึง กฎกติกาหรือกฎหมายของเรานะครับแล้วก็การดำเนินการในการแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นก็เป็นภาระหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องดำเนินการแก้ไขต่อไป